สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่บุ้งออยวันอีกแล้วนะครับวันนี้จะพามาดูของหายากอีกหนึ่งคันนะครับ
I'm seeking happiness amidst the trouble. I'm reaching out for this against the struggle. Visions of how it should be got me drinking double. And finding out what pieces fit can be a dangerous puzzle. Admittedly, I ain't been perfect. All my flaws recorded. Friends I need the most lately ain't been that supportive. I feel like I need a break or just a fucking sign. Cause I know when they play they tape, that shit ain't touching mine. It's flaws, nigga. Yeah. I feel like I'm solar powered. The sun making me darker. These clouds gotta clear faster. I'm wrestling with my dreams related.
มันเป็น4 ประตูมันถึงหายากหายากมากน้อยคนที่จะปล่อยเพราะรถมันเป็นปี 2020 แม็ก 18 พร้อมนะครับคันนี้ลูกค้าออกมาพร้อมใบเสร็จอยู่ที่ 720,000 บาททำไมถึง 720,000 บาทเพราะว่าอะไรมีโหลดมานิดหน่อยให้กำลังสวยนะครับมีล้อแม็กพร้อมยางมาให้นะครับมีกระจกมองกลางนะครับเป็นกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับใส่มาเรียบร้อยแล้วตัวนี้ปกติเป็นวิทยุใส่จอมาให้เรียบร้อยกล้องถอยหลังอยู่ในจอครบแล้วรถคันนี้น่ะวิ่งอยู่ที่ 30,000 กว่าโลแท้ๆเพื่อนๆซึ่งหายากมาก อาจจะวิ่งปีเดียว 30,000 โลแต่ถามว่ารถประมาณนี้พี่บุ้งก็ต้องรีบคว้านะครับเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่ารถสวยๆหายากแล้วเรามาขายเนี่ยถามว่าไม่เสียชื่อทำไมถึงไม่เสียชื่อเพราะมันเป็นรถใหม่ครับ warranty ศูนย์3 ปีแสนโลยังอยู่นะครับยังอยู่เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ warranty ที่ศูนย์บริการได้ต่อนะครับของ Isuzu นะครับทั่วประเทศไทยยังได้ใช้สิทธิ์ฟรีค่าแรงอยู่ไปถ่ายน้ำมันเครื่องก็ฟรีค่าแรงคลัตช์มีปัญหา เครื่องยนต์มีปัญหาระบบแอร์มีปัญหาก็ยังเข้าศูนย์ได้อยู่เพราะว่าเขารับประกัน3 ปีแสนโลตัวนี้มีรีโมทมาให้นะครับแต่เป็นตัวธรรมดานะครับแต่ว่าลูกค้าใส่รีโมทมานะครับจะเหลือกุญแจแค่ดอกเดียวที่เป็นดอกแท้เพราะว่าลูกค้าทำกุญแจหายไปนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ยังไปปั๊มที่ศูนย์ได้ทีนี้เรามาดูข้างในมาอยู่ที่ 32,379 กิโลนี่กล้องหน้ากล้องหน้ากล้องหน้าทุกอย่างใหม่มากหน้าจอใหม่มากเหมือนรถป้ายแดงครับซื้อถูกกว่าป้ายแดงเป็นแสนแถมได้ของครบเลยมีจอมีกล้องหลังกล้องหน้าครบหมดทำมาเรียบร้อยนะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับเครื่อง 1.9 Blue Power เป็นเครื่อง 1.9 ตัวใหม่ 2020 นะเพื่อนๆได้ไปคุ้มครับเบาะหลังยังใหม่ๆอยู่เลยครับยังใหม่ๆแต่เบาะเน้นโทนเป็นสีเทานะครับเราก็จะให้เพื่อนๆดูประมาณนี้โดยรวมรอบๆไปนะครับไม่มีเคลียร์สีแม้แต่ชิ้นเดียวพี่บุ้งดูมาให้การันตีถ้ามีเคลียร์สีมาปุ๊บ มาเอาตังค์ครับ มาเอาตังค์ได้เลย กล้องหลังมาครบหมดแล้วนี่เป็นไงปกติถ้าเป็นรุ่นธรรมดาจะไม่มีอันนี้ใส่มาให้ครบหมดถึงบอกแล้วว่า ลูกค้าใบเสร็จให้ดูเลยคันนี้อยู่ที่ 720,000 บาทอันนี้ก็ที่ขายไม่ได้กรอบป้าย All in One ครับไม่มีที่ไหนครับมีที่ All in One ที่เดียวครับเราเปิดห้องเครื่องให้ดู นี่เป็นไงครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับน็อตแก้มไม่มีขยับนะครับนี่ทุกอย่างมีแต้มสีไปหมดนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยตรงเป๊ะนะครับวงแบตเตอรี่ อยู่ครบหมด สวยๆใสๆห้องเครื่องยังสวยขนาดนี้นะครับรับรองได้เพื่อนๆเอาไปใช้ได้ยาวๆเลยนะครับแล้วยังสามารถใช้ warranty ของ Isuzu ได้ทั่วประเทศเพราะรถเพิ่งวิ่ง 30,000 กิโลแต่ Isuzu รับประกัน 3 ปี100,000 กิโลวันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ทักกันเข้ามาเลยครับราคาโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ 609,000 บาทสำหรับเพื่อนๆที่เห็นในเฟซเห็นใน YouTube นะครับเข้ามาปุ๊บบอกเลยนะครับบอกว่าเนี่ยพี่บุ้งผมดูไลฟ์สดของพี่บุ้งมาหรือดูในวีโอของพี่บุ้งมานะครับ 609,000 บาทพี่บุ้งให้ราคานี้นะครับ 609,000 บาทวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคันหน้าอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นรุ่นไหนเป็นของหายากหรือเป็นคันไหนก็แล้วแต่รุ่นไหนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้บุ้งหน่อยครับวันนี้สวัสดีครับ